กูเริ่มไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมมึงถึงมาเข้าชิงมาถึงนัดชิงได้นะดอร์ทมุนด์คือแบบได้เจ้าของทีมใหม่เหรอทำไมมันรวยขนาดนี้วะ
สั่งซื้อ Coins ในเกมฟีฟ่าได้ที่ buyfifacoin.net บริการรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ด ZEAN รับส่วนลดอีก 5% ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
และแล้ววันนี้มันก็มาถึงครับผมกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูลแลมนะครับเป็นทีมท้ายตารางเลยนะครับผมผู้ตัดสินที่จะมาเป่าชี้ขาดเกมวันนี้ก็เป็นพอลเทียนี่ครับเกมวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมจะเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายในฐานะผู้จัดการทีมของน้าสันตินะในถิ่น Goodison Park นะเว้ยเพราะว่าเรายังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศอยู่นะครับผมอันนี้เป็นสถานการณ์ตารางคะแนนล่าสุดนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับผมจะแข่งกันพร้อมกันหมดทุกคู่ครับทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยต้องชนะสถานเดียวก็ผมถึงจะมีลุ้นแชมป์อยู่นะส่วนทางเราเนี่ยขอแค่เสมอเท่านั้นครับโอ้โหเรียกได้ว่าจะชิลมันก็ชิลนะแต่มันก็แอบเครียดนิดนึงนะครับผม มาดู11ตัวจริงของทางเจ้าบ้านกันดีกว่านะครับใช้ระบบ 4-4-1-1 เหมือนเช่นเคยนะเกมวันนี้ผมจะให้โอกาสเด็กๆทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นในชุดสำรองหรือว่าพวกดาวรุ่งทั้งหลายที่ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสมากพอเนี่ยจะลงพร้อมกันเกมวันนี้เลยครับผมโอเคแหละมันอาจจะมีความเสี่ยงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้แล้วลิเวอร์พูลเขาชนะขึ้นมาเนี่ยลูกได้เสียเราแพ้ลิเวอร์พูลใช่ไหมเราเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนะเว้ยแบบโดนโฉบตัดหน้าไปเลยอะแต่ว่าผมเชื่อมั่นครับว่าเด็กของผมชุดนี้ทำได้แน่นอนครับไก่แค่เสมอเนี่ยกับทีมท้ายตารางเนี่ยโอ้โหฟูลแลมก็ใช้ระบบ 4-3-3 นะครับเกมวันนี้โอ้โหผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่เลยนะแต่ว่าในรายชื่อมานั่งสำรองเนี่ยมีชื่อของอาดามาตาโอเล่ด้วยนะครับผมคือถ้าเขาไม่ชนะเลยเนี่ยโอกาสตกชั้น 100% ครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องชนะไว้ก่อนเหมือนกันครับมาคัสมิเยอร์เนี่ยเล่นได้ทั้งซ้ายและทางขวานะครับในตำแหน่งผู้เล่นฟูลแบ็กนะมาแล้วครับแล้วไหลให้ฮาคิมี่โอ้โหสวยมากครับกระชากสบายครับฮาคิมี่ความเร็วคนละเรื่องอยู่แล้วครับผมฮาคิมี่หยอดไปเสาไกล โอ้โหไม่ได้ครับโดนโอวิเอล่าสกัดออกมาก่อนนะเมเยอร์อุ้ยโอเคอินเดียโอเคเกี่ยวได้อยู่ครับผมขาแม่งยาวครับเกจิฮิโนะกูขอลองยิงไกลสักทีโอ้โหน้ำหนักเนี่ยไม่ติดบล็อกก็พอจะเห็นอนาคตอยู่ครับ ยังหาอุ้ย โอ้โห เมสพลาดง่ายเกินที่ใช้สั้นจังหวะนี้โอเคดาคอสตายังสกัดได้อยู่ครับ ฮิโนะให้ที่มาคัสมิเยอร์ อินเดีย อุ้ยเราเคาะกันสวยมากครับ มูเลอร์รอหนึ่งจังหวะแล้วเข้าขวาเป๊ะโอ้โหเรียบร้อยครับผมเอเวอร์ตันได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากโทมัสมูลเลอร์ครับโอ้เจ็บเอวเลยครับผมแกบจนปูนนี้แล้วกูก็ยังยิงประตูไม่หยุดครับ <laughs> โอ้แบบนี้ชิลขึ้นเยอะเลยครับผมโอ้ดูครับจังหวะนี้เนี่ยมอยซิคีนใจกว้างครับแปะให้ลูกพี่มูลเลอร์แล้ว ต้องบอกว่า2คนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นร่วมกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเกมวันนี้ก็เล่นกันแบบเข้าขารู้ใจกันใช้ได้ครับอาจจะเป็นเพราะฟูลแลมก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งหรือน่ากลัวอะไรมากมายนะครับผมอินเดีย คีนฮิโนะเห็นมูเลอร์พลิกเข้าขวาอ้าวแล้วโล่งๆแบบนี้มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับโอ้ชิวแล้วกูวันนี้ไม่เอาอะไรแล้วครับเกมวันนี้มูเลอร์เหมาไปคนเดียว2ลูกไม่แบ่งไม่เผื่อแผ่ลูกน้องเลยครับมาขอสักทีเถอะ <laughs> โอ้จบกันมูเลอร์กูเกียรติประวัติที่สะสมมานะมาทำท่านี้เนี่ยภาพพจน์เสียหายทุกคนครับ ลุยส์ยังมีดาคอสตา นึกว่าจะพลิกได้นะ กลัวแม่งพลิกอุ้ย อุ้ยเซฟด้วยขา ไปอ่านอย่าเด้อโอเคโอ้โหแม็กเมเยอร์เล่นดีว่ะไอเด็กคนนี้เหมือนจะมีของนะครับผมแล้วสวนยาวเลยครับฮากิมี่เอ้าไม่ล้ำหน้าด้วยครับผมวิ่งกลับมาเอาบอลดื้อๆเลยครับฮาคิมี่เห็นด้านในโยนเข้าไป แปนิมิมโอ้โหเรียบร้อยครับผมเอเวอร์ตันครับ โอ้ครึ่งแรกเนี่ยเอา เป่าจบเกมครึ่งแรกทันทีครับผมโอ้โหกล้องก็จับไปที่โทมัสมูลเลอร์เลยนะเหมาคนเดียว2ลูกครับเกมวันนี้ผลคู่อื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าทีมใหญ่จะยังไม่มีปัญหาอะไรกันเท่าไหร่นะก็ยังนำกันอยู่ทุกทีมนะครับผมเดี๋ยวเราไปว่าของเรากันต่อในเกมครึ่งหลังเลยดีกว่าครับเอาแล้วฮาคิมี่ขอบอลโอ้โหซ้ายขวานี่กูโยนเป็นหลุดจริงๆครับเกมวันนี้ฮาคิมี่ลองยกให้เอาคีนชาร์จเลยโอ้เอาแล้วมึ <laughs> งจะกระโดดข้ามบอลกันทำไมเนี่ยฮาคิมี่เก็บบอลลงได้ ให้เมเยอร์เด็กมันจะเกิดยังครับยังไม่อยากโชว์ครับผมอินเดียโอ้โหจะซูนไปจังหวะนี้ไม่ผ่านครับเดี๋ยวขอขยับซะหน่อยดีกว่าครับผมน้าสันติก็เปลี่ยนมาใช้เป็นระบบ 4-4-2 นะครับจะให้มาโคอานาโตวิกยืนคู่กับมอสซี่คีนในแดนหน้านะครับผมแล้วริมเส้นเนี่ยเป็นเฟเซอร์กับอีโวบี้ครับเมเยอร์ดักกินสบายครับโอ้โหผมว่าเมเยอร์นี่มันเล่นทางฝั่งขวาดีกว่าฝั่งซ้ายนะเอาอีโวบี้ขยันครับผมโอ้โหพี่แกขอโชว์ผลงานหน่อยเถอะอเล็กซ์อีโวบี้ครับลองตบเร็วเข้ามาอานาโตวิกยิงเลยโอ้โหสัมผัสแรกของมาโคอานาโตวิกครับผมนัสติเดินออกมาในสนามเลยเว้ย <laughs> นะเขาไม่เดินลงมานะเดี๋ยวก็โดนใบหลอกล็อกไว้เลย <laughs> เปลี่ยนลงมาได้เรื่องเลยครับผมแล้วดูสัมผัสแรกของอานาโตวิกครับโอ้โห ยังไงก็อุ๊ยเบอร์11เป็นประตูที่11ด้วยนะโอ้สวยสวยสวยมอยซี่คีนนี่แม่งอีหยังของมันวะ <laughs> ลงเต็มเกมไม่ยิงจริงนะโอ้โหอนาโตวิกแม่งลงมาแป๊บเดียวสัมผัสแรกได้ยิงเลยครับเอาแล้วทางฟูลแลมรู้สึกว่าจะส่งอาดามาเตาเล่ลงมาครับโอ้โหต้องช่วยกันประกบ2ครับโอเค อินเดีย ฮิโนะมีพื้นที่ครับเคนจิฮิโนะโอ้โหแต่ว่าบอลมันเดินทางค่อนข้างช้าครับ ให้ง่ายๆที่เมเยอร์อิวบี้นี่มึงก็ขยันเหลือเกินเอาแต่บอลไปตกที่อินเดียเอาแต่ว่าได้ยาวครับได้ยาวได้ใหญ่จังหวะนี้น้องขอสักประตูเถอะโอ้โหแม่งเข้าด้วยครับผมโอ้จังหวะนี้ ไม่ต้องพากไม่ต้องอะไรแล้วครับเกมมันขาดไปแล้วครับผมโอ้นาสติมึงเดินลงมาในสนามอีกแล้วนะต้องให้น้องไปล็อกครับมานี่โอ้ยกอดซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวทำไมต้องอินเดียเหมือนส่วนสูงมันหดลงวะ <laughs> เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ แม่ คีน ฮิโนะโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าอ้าวโอ้โหกำลังจะบอกว่าต้องเขาดาวเตรียมนับแชมป์เลยครับผมโอ้โหไม่ทันได้พูดครับเอเวอร์ตันครับเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก 2020 นะครับผม20 หรือ 21 วะ <laughs> โอ้โห สุดยอดครับผมแม่อุตส่าห์กำลังจะนับถอยหลังสู่การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกซะหน่อยครับกรรมการแกไม่รอครับผมพอเทียนี่แกไม่รออะไรทั้งนั้นครับเป่านกหวีดจบเกมทันทีนะโอ้โห น้ำตาจะไหล <laughs> โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากเลยนะครับผมก็20 part 21 part ใช่ไหมถ้ารวมซีซั่น1ด้วยก็40 กว่า part ครับกว่าที่จะมาถึงจุดนี้นะโอ้โหล้มลุกคลุกคลานกันมาพอสมควรครับไม่น่าเชื่อว่าถ้วยพรีเมียร์ลีกวันนี้จะมาสถิตที่สนาม Goodison Park นะครับผมไปลูกาดินชูซะหน่อยครับมา ลูกาดินแชมเปี้ยนครับผมโอ้โห โคตรโล่งเลยครับกูวันนี้ในสุดภารกิจที่สำคัญที่สุดของน้าสันติก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับหลังจากที่ตัวน้าสันติแกเองเนี่ยโอ้โหล้มลุกคลุกคลานกับแมนยูมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกนะโดนลิเวอร์พูลตัดหน้าหรือว่าการตกรอบบอลถ้วยต่างๆนานานะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้น้าสันติก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฐานะผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันนะครับโอ้โห แม่ซึ้งเหลือเกิน <laughs> สุดยอดครับลูกาดินไปมึงอ่ะคือจริงๆผมว่าคงไม่มีใครกังขาหรอกที่ให้ลูกาดินเป็นคนชูถ้วยนะเพราะว่าแกเป็นคนที่โอ้โหเล่นทุกนัด <laughs> โอ้โหมาสักทีนึง โอ้น้องอินเดียกูส่วนสูงหดอีกแล้วโอ้ต้องเก็บภาพซะหน่อยครับมากูเป็นช่างภาพให้ก็ได้ถ่ายรูปซะหน่อยโอเคโอ้โห ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวานแหมน้องอินเดียมึงนี่มาเอาซีนเลยนะมึง <laughs> นักข่าวก็แสดงความยินดีนะครับผมที่น้าสันติสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สักทีนะจริงๆถ้าจะตอบว่าผมขอยกเครดิตทั้งหมดให้ทีมเนี่ยมันก็ดูธรรมดาใช่ไหมมันดูธรรมดาเกินไปครับผมวันนี้อารมณ์ดีครับตอบไปเลยนะว่าเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลถัดไปแน่นอนครับผมแต่ว่าไม่ใช่กับกูนะ <laughs> กับโค้ชคนใหม่นะครับนักข่าวก็ถามต่อนะครับว่าทำไมเกมวันนี้ไม่ให้อนาโตวิกลงเล่นมากกว่านี้นะครับโอ้โหกูตอบกลับไปเลยว่ามึงจะถามกูทำไมเนี่ยขนาดเจ้าตัวมันยังไม่ได้ถามกูเลยนะ <laughs> โอ้โหแล้วดูสำนักข่าวของอังกฤษครับแม่ทีมกูได้แชมป์ทั้งทีมมึงลงรูปมูลเลอร์ปวดหลัง <laughs> เรียกได้ว่าเป็นการยิงให้ขาดนะยิงเพื่อเป็นการช่วยให้ทีมงานที่อาจจะขนย้ายถ้วยพรีเมียร์ลีกมาไว้ที่สนาม Goodison Park เนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าตอนเป่าเริ่มเกมเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหมว่าถ้วยมันจะต้องไปที่สนามไหนแต่พอแบบเราเริ่มนำ 2-0 3-0 เนี่ยเขาเริ่มสตาร์ทเครื่องมาแล้วครับ <laughs> โอเคก็บรรลุไปได้ด้วยดีนะครับผมสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะก็ไม่ขออะไรมากครับขอแค่คนละ1ไลค์คนละ1แชร์1เม้นต์1วิวก็พอครับผมเพราะหลังจากจบ part นี้ไปเนี่ยคาดว่าเราจะน่าจะไม่ได้เจอกันอีกยาวเลยนะตอนนี้จริงๆหลายๆทีมก็ยื่นข้อเสนอมาให้นะสันติแล้วนะแต่นะก็ยังเก็บไว้ดูก่อนนะครับจนกว่าจะพาทีมจบภารกิจแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็จบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจนะครับแล้วทางด้านบอร์ดบริหารนะครับผมโอ้โห แชมป์พรีเมียร์ลีกรวยเละกูบอกเลย184 ล้านปอนด์ครับผมโอ้ตายตายตายเรียกได้ว่าพอน้าสันติเข้ามาคุมทีมเนี่ยโอ้โหเอเวอร์ตันฐานะทางการเงินดีขึ้นมากครับแล้วโครงสร้างของทีมโดยรวมตอนนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับผมถ้าไม่นับแนวรับนะกูระเบิดทีมทิ้งไว้ก่อนไปดีไหม <laughs> แล้วมาดูในส่วนของฐานะทางการเงินกันดีกว่านะครับโอ้โหตอนนี้กำไรของสโมสรเนี่ยอยู่ที่238 ล้านปอนด์นะครับผมทางสโมสรเนี่ยปีนี้ใช้จ่ายไปประมาณ335 ล้านปอนด์นะครับผมแต่ว่ามีรายรับกลับมาเนี่ย664 ล้านกว่าปอนด์นะครับผมโอ้สบายครับกูบอกเลยลงอ่างกันทั้งวันนะแรงยอดขายเสื้อเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงกันตลอดนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับชนะไปนะมาสรุปผลงานของน้าสันติซะหน่อยนะครับผม1แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผม3แชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศนะนัดที่ชนะเยอะที่สุดเนี่ยเป็นเกมกับเรดดิ้งนะครับผมในเดือนมกราปี 2020 นะครับ 6-0 นะโอ้โหเกมนั้นเกมไหนวะกูลืมไปแล้วเนี่ยและเกมที่แพ้หนักที่สุดก็คือเกมที่ไปแพ้สเปอร์ 5-0 นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกาปี 2019 นะครับใช้จ่ายสูงสุดเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่ก็โลเซลโซนะครับ78 ล้านปอนด์นะผลงานของทีมโดยรวมแข่ง 111 นัดนะครับผมชนะไป 88 นะเสมอ 15 แพ้ไป 8 นะครับผมยิงได้ 236 ประตูเสียไป 105 ประตูครับหน้านี้ก็จะเป็น checklist ผลงานโดยรวมนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะโอ้ Manager of the Month Award นะสันติไม่เคยได้สักเดือนเลยเหรอ Manager of the Year ก็ไม่ได้นะครับอ๋อมันต้องรอจบฤดูกาลก่อนไงใช่ไหมล่ะคุ้มครับบอกเลยเพราะว่าเงินเดือนปัจจุบันของน้าสันติที่รับจากเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่ที่ 64,000 ปอนด์นะครับเดี๋ยวเราเตรียมเดินทางไปเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซะหน่อยครับเกมเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างสบายใช่ไหมมันจะเครียดก็เกมนี้แหละกูว่านะยังพอมีเวลาซ้อมนะขอซ้อมซะหน่อยแล้วกันครับดาคอสตาดอร์ทมุนด์มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยแนวรุกเขาน่าจะโหดพอตัวเลยครับมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนซะหน่อยครับน้าสันติมันมีโอกาสแค่ไหนครับที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยจะสามารถชนะเอเวอร์ตันแล้วคว้าแชมป์ UCL ปีนี้ไปครองได้นะโอ้โหจริงๆมึงต้องถามใหม่นะมึงต้องถามใหม่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยมีโอกาสแค่ไหนที่จะชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมก็ตอบไปเลยครับว่ามันก็มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่เลยครับอยู่ที่ว่าใครจะช่วงชิงจบในจังหวะสุดท้ายได้ก่อนนะผมมั่นใจ 100% ครับว่าวันนี้เราจะต้องทำได้ดีเหมือนเช่นเคยนะแล้วเป็นทางด้านเชลซีนะครับผมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกไปก่อนแล้วนะครับโอ้โหกองเต้รอเลยครับอันนี้โอ้เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมคว้าแชมป์ FA ครับไปครองได้สำเร็จนะครับ11 ตัวจริงที่ผมจะจัดไปฟัดกับเสือเหลืองเนี่ยก็ต้องเป็นชุดใหญ่แน่นอนครับผมในส่วนของ detail เรื่องแท็กติกหรือ formation เนี่ยจะยังใช้แบบเดิมแบบปกติเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเจอดอร์ทมุนด์ใช่ไหมไม่รู้ว่าขุมกำลังเขาแข็งแกร่งแค่ไหนหรือว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมไปเพราะฉะนั้นไปลองลุยดูก่อนครับพาผู้ชมทุกท่านนะครับเตรียมมารับชมศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศเลยครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเจอกับเอเวอร์ตันนะตัดสินกันให้รู้แล้วรู้รอดในเกมวันนี้ครับโอ้โหอุ้ย โอ้ขุมกำลังของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ย มีมัตฮูเมล มีวารานนะมีอันเดโกเมสเด็กเก่าเรานะครับผมแล้วก็ข้างหลังมีอองโตนี่มาซิยาวด้วยมีเซอร์คิโอรามอสอีกโอ้โหกูเริ่มไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมมึงถึงมาเข้าชิงมาถึงนัดชิงได้นะดอร์ทมุนด์คือแบบได้เจ้าของทีมใหม่เหรอทำไมมันรวยขนาดนี้วะปกติดอร์ทมุนด์เขาจะเน้นปั้นเด็กใช่ไหมดูครับค่ำคืนบรรยากาศที่สนามเอสตาดิโอเมโทรโพลิตาโนนะครับผมเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยลูกทีมของน้าสันติที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเด็กเก่าของน้าสันติเนี่ยจะมีทั้งอันเดโกเมสใช่ไหมที่เล่นลงเล่นเป็น11ตัวจริงนะครับผมแล้วก็มีเซดดิบากาบูน่าจะมีรายชื่อเป็นผู้เล่นในมานั่งสำรองนะครับ โอ้โหถ้วยแม่งน่าจับน่าจับซะเหลือเกิน มา <laughs> ดู11ตัวจริงของดอร์ทมุนด์กันครับโอ้วารานฮูเมลอิมโมบิเล่ ตามนี้ครับเซดดิกบากาบูมีชื่อที่มานั่งสำรองนะครับผมอู้มาระบบเอียงวะเนี่ยแบบนี้ริมเส้นเราน่าจะเจาะเขาได้อยู่นะครับมาถ่ายรูปกันตามธรรมเนียมครับโอ้อันเดโกเมสจริงๆผมก็แอบเสียดายอันเดโกเมสเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าใครยังตามดูตั้งแต่ซีซั่น1เนี่ยจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่เล่นค่อนข้างดีนะครับจริงๆเป็นดีลสลับขั้วใช่ไหมเพราะว่าเราเซ็นทางด้านของวิเซลเข้ามาแล้วเราก็ให้อันเดโกเมสเข้าไปนะครับก็คือสลับขั้วกันเลยสุดท้ายแม่งมาเจอกันรอบชิงครับโอเคกรรมการเป่าเริ่มเกมครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับผมแต่คือถ้าเขากล้ายืนระบบนี้มาได้จนเข้ารอบชิงเนี่ยแสดงว่า3แนวรับของเขาเนี่ยต้องแข็งแกร่งมากครับวารานลามอสฮูเมล <laughs> ไม่แข็งก็ไม่รู้จะว่าไงเลยครับบูโน่ มีเหลี่ยมลองยิงดูอุ้ย โอ้โหไม่ได้ครับ แย่งไม่ได้ครับต้องคอยบังไปก่อนครับตอนนี้เกียร์ต้า ยาโอเครับสบายอยู่แล้วครับนูเบล อันเดโกเมสดักลูกนี้สวยชิบหายเลยว่ะอิโมบิเล่ ให้ไปที่มาซิยาวโอ้โหแล้วอิโมบิเล่เขาก็เล่นลูกกลางอากาศค่อนข้างดีด้วยนะ แล้วมาซิยาวนี่ก็ ความเร็วกับพื้นเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันแหละครับ โอเค โอ้โหเคาะกับอิโมบิเล่ครับ โอเคโอ้ยยังสวยบิเซลลองแทงดู โอเคโอเคฮูเมลก็ช้ากระชากมาเองเลยครับอิโมบี้กระชากมามูเลอร์มาเข้าเป้าแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผมเอลตันในประตูขึ้นนำ 1-0 จากโทมัสมูเลอร์ครับโอ้ต้องวิ่งไปหากล้องเลยครับผมโอ้เอ้า <laughs> กล้องก็อยู่แค่นี้มึงก็วิ่งไม่โดนเนาะโอ้โหอุตส่าห์จะแบบว่าประกาศศักดาผ่านกล้องซะหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกครับแผนเขาอ่ะมันโล่งตรงปีกไงเพราะฉะนั้นเราจะเข้าทำตรงนี้ได้ค่อนข้างง่ายครับและแม่งเสือกเป็นจุดแข็งของเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะโอ้ยวะวาบเลยกูจริงๆ 1-0 มันก็ยังวัดอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็ช่วยเรื่องสภาพจิตใจของคนเล่นได้เยอะครับมัน save ได้เยอะครับผม จูเลียนบันโคเข้ามาโอเคฮาคิมี่ไม่ต้องเติมมาไหนแล้วมึงฮาคิมี่วันเนี้ยเพราะว่า แบ็คเขาไม่ค่อยมีอยู่แล้วอุ้ยเสียดายครับสติขึ้นมาเนี่ยเอเวอร์ตันครองบอลน้อยกว่าดอร์ทมุนด์เล็กน้อยเท่านั้นนะครับเกมเนี่ยค่อนข้างเปิดแรกเลยครับผมอันนี้โกเมส โอ้โหแม่ง โอ้ยคือแย่งบอลจากเท้ายากมากเลยว่ะ อย่า โอ้โหอเดโกเมสมึงดุจังวะตอนอยู่กับกูมึงไม่ดุขนาดนี้ด้วย วิเซล ยกให้โรเซโซโอ้โหพักอกโอเคยังถึงเว้ยโอ้ยอันเดโกเมสแม่เล่นดีเหลือเกินพ่อคุณ กรรมการเป่าเถอะ จานโอเคกรรมการก็เป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับกลายเป็นว่าเอเวอร์ตันก็ยังนำอยู่นะนำอยู่ 1-0 นะครับโอ้โหจากโทมัสมูลเลอร์คนนี้เลยนะสถิติในเกมครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหถือว่าค่อนข้างสูสีในหลายๆเรื่องเลยนะครับผมดอร์ทมุนด์มีโอกาสยิงเข้ากรอบมากกว่าเราด้วยซ้ำนะแต่ว่าเรามี1ประตูครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมครึ่งหลังเลยครับผมเราจะยังไม่มีการปรับแผนใดๆนะ โอเค โอเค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  ไม่มีความเร็วถ้าเป็นมอยซี่คีนจะบอกเมื่อกี้ทะลุอยู่ครับแต่เป็นมูลเลอร์ไง โอเค เคลียร์ไปก่อน ริมเส้นวิชัยสั้นยืนโล่งโอ้โหสวยมากครับจังหวะนี้กระชากหนีลามอสมาเลย เราสดกว่าเราเด็กกว่าอยู่แล้ววิชัยสั้น โอ้โหเรียบร้อยครับผมเอลตันในประตูขึ้นนำ 2-0 จากวิชัยสั้นครับโอ้โหดูท่าดีใจกลัวส้นตีนที่หาย โอ้โหคือกะว่าจะใจกว้างส่งแล้วแหละแต่ว่ามูลเลอร์แกมาไม่ทันครับเลยตัดสินใจยิงเลยนะแล้วโอ้โหเอี้ยวตัวแปรลูกนี้เข้าเฉยเลยครับดูภาพช้าฝั่งนี้บ้างครับโอ้โห เบอร์กี้ลูกนี้มันระยะมันใกล้ด้วยแหละมันเซฟยากครับผมสะใจครับน้าสันติโอ้ โล่งเลยโล่งเลยอ่ะไม่รู้ว่ากูลืมเรื่องบากัมบูไปเลยเนี่ย ลืมไปว่าเขายังนั่งอยู่ที่มานั่งสำรองนะครับไม่รู้วันนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นเขาหรือเปล่านะมาบังสักคนมาบังสักคน เท้ามึงแบบมึงคล่องกันมากเลยโอเคฮาคิมิยังอยู่เคลียร์ไปก่อนโอเคสวยโรเซโซบอลมาถึงอิวบี้ด้วยกูอุตส่าห์จะโชว์พลังซะหน่อยโดนนาบี้เกต้าสกัดไปง่ายเกิน โจเซ่ อย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกัน อย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกันบังสักคนปั่นลูกนี้ โอ้ เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ ยูบี้ วาลานเอาวะแม่งเอาใหญ่เลยที่นี่ เกเซ่ โอ้ เกือบไปนึกว่าเขาจะส่งถ้าส่งนี่คือผมเสียประตูเลยนะเมื่อกี้ยังมากันเรื่อยๆครับผู้เล่นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือเขาต้องเอาประตูแรกมาให้เร็วครับ แต่ว่าถ้ากูได้บอลนะกูจะดึงเลยอะ กูประตูเดียวกูไม่อยากเสียกูไม่อยากเสียวแล้ว เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอเค เคลียร์อย่างเดียวยังไม่พ้นอีก <laughs> กำลังจะเข้าสู่ช่วงไม่ถึง10นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมเอเวอร์ตันเนี่ยใกล้สู่ ความจริงแล้วนะครับกับการเป็นแชมป์ยุโรปโอเคเคลียร์ <laughs> ทางด้านน้าสันติขอขยับเลยครับผมส่งมาโคอนาโตวิกลงไปเก็บบอลแดนหน้าซะหน่อยครับเพราะว่า จังหวะเคลียร์ออกมานี่คือแบบโดนกดอยู่นั่นแหละแม่แต่ก็รู้สึกว่าบากัมบูน่าจะไม่ได้ลงแล้วนะครับเกมวันนี้ ไม่รู้ว่ายังเหลือโควต้าอยู่หรือเปล่านะแต่เราเหลือโควต้าอยู่ครับเก็บไว้ถ่วงเวลาซะหน่อยเอาไว้เปลี่ยนตัวกินเวลาซะหน่อยยูบี้โอเค โอ้โหลามอสแม่ง ทด2 นาทีนะโอเคสบายแล้วกู สบายแล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วครับโอเคเฟเซอร์ไม่ต้องเปลี่ยนตัวลงมาแล้วครับนูเวลถือยาวๆเลยเรียบร้อยครับผมเอเวอร์ตันคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จครับโอ้ <laughs> ว่าจะดูเกรงดูกดดันไปหน่อยนะเกมวันนี้แต่ว่ามันมาถึงจุดนี้แล้วเนาะมันต้องตั้งใจหน่อยครับโอ้โห Borussia Dortmund เนี่ยกระหน่ำเรา หนักอยู่นะเพียงแต่ว่าเขาพลาดตรงที่เขาใช้ระบบนี้กับเราครับอย่างที่คนดูทราบนะครับผมเราถนัดอยู่แล้วไอ้เกมสวนทางริมเส้นเนี่ยแล้วโอ้โหพื้นที่ริมเส้นทั้งสองฝั่งของเขาเนี่ยโล่งมากเลยครับผมสบายแล้วกูซีซั่นนี้จบลงอย่างสวยสดงดงามครับโอ้โหแล้วดูลูนี่ <laughs> มาดีใจท่าอะไรของมึงเนี่ย <laughs> มาชูถ้วยบิ๊กเอียร์ซะหน่อยครับแม่เวลูนี่ก็ได้ชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งนะครับผม กองจับไปที่ลองเล่ครับปราการหลังตัวสำคัญที่เข้ามาช่วยเราในช่วงหลังนะโอ้โหแบบอะไรของกูเนี่ย <laughs> ลิ้นพันกันหมดแล้วโอ้โหจะบอกว่าช่วงหลังเนี่ยแนวรับเราแข็งแกร่งขึ้นแนวรับเราแข็งแกร่งขึ้นเพราะลองเล่เลยครับผมมา เรียบร้อยครับผมเอเวอร์ตันครับได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2020-21 แล้วครับผมโอ้บรูโน่ เฟอร์นันเดสแบกทีมมาจน หลังแทบหักครับผมวันนี้ได้ชูถ้วยสักทีนะ ถ้วยยุโรปครั้งแรกของทีมงานเอเวอร์ตันนะครับโอ้ ตื่นเต้นครับผมกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยแหมจังหวะขึ้นไปรับถ้วยนี่กูพากผิดพากถูกมั่วตัวเลยครับผม <laughs> โอ้โหสุดยอดครับ โอ้สบายแล้วแบบนี้กูเหล่าสาวกเอเวอร์โตเนียนเนี่ย ได้เฮกันแบบติดๆกันเลยครับผมหลังจากที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะพอพรีเมียร์ลีกปิดฤดูกาลก็ได้มาชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ โอ้บรรยากาศที่สนามเอสตาดิโอเมโทรโพลิตาโนเฮียอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชื่อยาวเหลือเกิน โอ้ โอเค ปล่อยฟรีวันนึงไว้วันนี้ขอแสดงความยินดีกับน้าสันติด้วยนะครับผมจริงอยู่ที่ทั่วยุโรปเนี่ยน้าสันติเคยได้มาแล้วนะครับในรายการยูโรปาลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมัยเป็นนักเตะนะแต่ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยยังไม่เคยได้มาก่อนนะครับผมดอร์ทมุนด์โอกาส 7 ครั้งเข้ากรอบ 3 นะครับผมไม่เป็นประตูเลยนะของเราโอกาส 3 เข้ากรอบ 2 เป็นประตูทั้ง 2 ครั้งเลยครับผม MVP เกมวันนี้ก็เป็นโจวานนี่โลเซลโซครับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนซะหน่อยครับโอ้โหแต่น่าเสียดายเกมวันนี้ไม่เห็นเซดิบากัมบูเนาะชัยชนะครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นก้าวเล็กๆของผู้จัดการทีมคนหนึ่งนะแต่ว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรแห่งนี้ครับนักข่าวถามถึงริชาร์ลิสันนะครับเป็นไงบ้างครับเกมวันนี้โอ้โหจริงๆต้องบอกว่าน้าสันติแม่งแทบอยากจะวิ่งลงไปดีใจด้วยเลยนะพยายามรักษาโมเมนตัมของฟอร์มการเล่นตัวเองแบบนี้ไปให้ยาวให้ไกลที่สุดนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะไม่มีน้าสันติคอยดูแลเขาแล้วนะครับจริงๆเราก็สามารถทำได้ดีกว่านี้นะเพียงแต่ว่ามันเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศนะเนาะหลายๆคนก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับผมมีลนลานกันบ้างแต่สุดท้ายก็ชนะมาได้ครับวันลา แหมดูครับบูโน่เฟอร์นันเดสหล่อชิบหาย จริงๆ เดี๋ยวซีซั่นหน้าผมว่าจะหา mod มาลงเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมของคนดูซะหน่อยนะ ถ้าใครมี mod อะไรแนะนำก็ทัก inbox เข้ามาได้ที่เพจ ZEAN FIFA นะครับผม เดี๋ยวมาสรุปเพิ่มเติมตรงนี้อีกทีนึงนะครับผมเราก็ได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเพิ่มใช่ไหมรายละเอียดทางสถิติต่างๆเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าเงินเดือนกูยังเท่าเดิมครับ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวไปดู Manager of the Year สิ โอ้โห ไม่ได้ครับ เอ้ย ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เอาก็ไม่เอาเว้ย ไม่รู้เป็นเพราะกูไปกวนส้นตีนพวกสื่อมวลชนบ่อยเกินไปหรือเปล่านะ แล้วก็ในส่วนของสถิติในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เอเวอร์ตันก็เก็บได้100แต้มนะครับ ที่2ลิเวอร์พูลนะ โอ้โห top four เป็นสเปอร์นะครับผมแมนยูได้ที่ 5 นะครับ โอ้โห แม่งเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูโซนท้ายตารางดูซิว่าใครตกชั้นบ้างนะครับฟูแล่มลีดแล้วก็นอริชซิตี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของดาวซัลโวซะหน่อยดีกว่านะพรีเมียร์ลีกปีนี้เนี่ยเป็นทางด้านของโมเมดซาร่านะครับ33 ประตูจากการลงเล่น 38 เกมนะครับ โอ้โห คือแม่งลงทุกเกมจริงๆอ่ะ ที่ 2 ตามมาด้วยลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมที่ 3 พอลป็อกบานะ โอ้โห แต่ถ้าดูจากจำนวนประตูเนี่ยที่ 1 2 3 เนี่ยประตูมันห่างกันมากเลยนะที่ 1 33 ประตูที่ 2 24 ประตูเท่านั้นครับแล้วก็ลูกทีมของเรารู้สึกว่าจะเป็นลูกพี่บูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผม 35 เกมกดไป 18 ประตูครับแต่ว่าเป็นแชมป์นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรทีมเราแบ่งๆกันยิงครับเล่นกันแบบทีมเวิร์กไงในส่วนของคนอื่นๆเนี่ยก็ตามนี้เลยครับผมมานี่ซอนก็ยิงกันเฉลี่ยประมาณ 10 กว่าประตูนะครับเอมิเรต FA ครับเป็นแกรนนะครับผมจากฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะ6ประตูจาก 4 เกมโหเดือดอยู่นะถึงขั้นแซงอาเกโรกุลเลยนะครับกุลเนี่ย5ประตูจาก 6 เกมนะครับผมในส่วนของคาราบาวครับก็เป็นนิโคลัสเปเป้นะครับผมตามมาด้วยกุลอาเกโรนะโอ้โหกุลนี่แบบรับบทพระรองเยอะนะฤดูกาลนี้เนี่ยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับผมเอเดนฮาซาก็รับไปนะอันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยเป็นคู่ชิงของเรานะครับจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะจาดอนซานโชแล้วก็ซิโลอิโมบิเล่นะครับเลื่อนลงมาก็จะมีบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ6ประตูโรนัลโด5ประตูนะครับเบนเซม่าอีก5ประตูนะครับผมโอ้โหโดกับเบนเซม่านี่คือตามไปเล่นกันที่ยูเว่กันต่ออีกนะแต่คือฤดูกาลที่แล้วเขาได้แชมป์แล้วใช่ไหมล่ะยูเว่พอมาฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะหมด passion ก็เป็นได้นะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันอุ้ยเหลือยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับผมก็ตามนี้เลยครับโอ้โหแล้วดูแมนยูครับเดมเบเล่ติดมานะ5ประตูจาก11เกมครับผมแต่ว่าเชลซีเขาเป็นแชมป์นี่ใช่ไหมโอ้ยไม่มีนักเตะติดทำเนียบเข้ามาเลยนะครับผมดูทรงแล้วน่าจะเป็นสไตล์แบ่งกันยิงเหมือนเรานะครับโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันครบถ้วนกระบวนความนะครับผมเรารู้สึกว่าจะมีจดหมายจากบอร์ดบริหารนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมยื่นข้อเสนอมาให้น้าสันติรับไว้พิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อเสนอที่ทางบอร์ดของแมนซิตี้ยื่นมาซะหน่อยสิโอ้โหเขาให้ 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะครับค่าเหนื่อยเราเนี่ยเยอะกว่าที่เอเวอร์ตันให้เราแค่ไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมโอ้โหแต่นี่มึงปลดเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยเหรอ โอ้เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันช่วงนี้น้ำสันติขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดที่จะต้องบอกลากันแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ซีซั่น1ไม่สิตั้งแต่ ตั้งแต่น้องสันติเลยครับผมแล้วก็โอ้โหตั้งแต่คลิปแรกเลยอะตั้งแต่คลิปแรกที่ลงช่องเลยก็ได้คือพูดไม่ถูกเหมือนกันครับผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะไม่คิดว่าคนจะชอบดูกันขนาดนี้นะครับจริงๆถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยมากเลยนะในการทำซีรีส์นี้เนี่ยแต่คือพอเห็นคนดูชอบคนดูมีความสุขกับคอนเทนต์ของเรามันก็แบบมันได้กำลังใจจริงๆนะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าผมเองก็เป็นเด็กขี้เกียจคนหนึ่งอะเนาะไม่คิดว่าพลังจากกำลังใจของใครก็ไม่รู้เนี่ยมันจะส่งผลถึงเราได้ขนาดนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆครับมีความสุขมากครับผมกับซีรีส์นี้นะเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะเยอะกว่านี้เดี๋ยวกูจะร้องไห้นะครับผม ตามนั้นครับผมไม่ขออะไรมากครับขอคนละไลค์คนละแชร์คนละวิวก็พอครับในส่วนของทีมต่อไปหรือว่าอนาคตของซีซั่น3จะเป็นยังไงเนี่ยผม plan ไว้หมดแล้วจริงๆผม plan ไว้ตั้งแต่ช่วงUCL รอบ8ทีมแล้วแบบตื่นเต้นมากอยากจะบอกทุกคนจริงๆเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างเซอร์ไพรส์มากครับผมโอเคสำหรับซีรีส์น้าสันติซีซั่น2ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับสาวกเอเวอร์ตันทุกคนเจอกันซีซั่นหน้าครับ